ของกลุ่มงานประกันนะคะ วันนี้ จ้างมาจ้างมา FC พิธีกรเองก็ยืนหนึ่งยืนหนึ่งในศูนย์ประกัน ไม่ใช่สวยนะ มั่นคง
ที่เลือกมานี่คือมั่นคง
วันนี้เรามากันในธีมอะไรคะ ใครรู้บ้าง
มีรางวัลป่ะล่ะ
มีสิคะ
90 ค่ะ
90 ค่ะ
90
90 สไตล์
90 สไตล์ แต่งตัวยังไง
อย่างที่มึงแต่งมา
เก่าที่สุดในตู้
เก่าที่สุดในตู้
ตู้
อันที่จริงนะพลอยจะบอกเลย พอพี่แดงพิมพ์มาบอกว่า ให้เลือกธีมนี้เก่าที่สุดในตู้ อยากจะแบบอื้อหือ
กูใส่ไม่ได้
ใช่ใส่ไม่ได้มันใส่ไม่ได้
กูก็ใส่ไม่ได้
แม่ผัวมาแล้วป่ะเนี่ย
ไม่ใช่นี่ชุดคุมท้องแม่
ชุดยายชุดยายชุดซ้อมท้อง
ชุด
อันเนี้ยชุดชุดซ้อมท้องเนาะ
ชุดยาย
เอาคนหายไป
โอเคค่ะ เดี๋ยวลำดับต่อไปเนาะเดี๋ยวมี
ปิดไฟไหมปิดไฟไหม
โชว์เล็กน้อย
อย่าไปยุ่งกับเขาคนดูอะ
ลืมตัว
โอ้ยเฮ้ยกูไอ้ปูมันขอออกว่ะไม่อยู่แล้ว มันไม่มาแล้ววันจันทร์เนี่ย
พร้อมกันหรือยัง
พอผ่านวันที่23เขาได้ปูออก
นะเดี๋ยวนักแสดงเริ่มต้นชุดแรกนะคะ โอเค
มายัง
วิ่งมาเลย
อะไรอะอะไรอะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยดังได้แค่นี้เหรอโอ๊ยอะไรเฮ้ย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 โอ๊ยบันบัน
อ่ะแค่เนี้ย
เอาอ่ะ
หมดแล้ว